ไม่มีพริกนะครับ
อืม
ก็หยิ่นมันวางยาผมไง
เฮ้ย
มันเอาพริกผมไป แล้วผมจะใช้อะไรตอนเนี้ย คือมัน มันคิดได้ไงเอาพริกถุงใหญ่กลับไปอ่ะ แล้วผมจะใช้อะไร แล้วเอาพริกกลับไปทำไม
ฮะ
เอาเอากลับไปทำไม
นูจริงเหรอ
มันกลัวผมชนะมันเลยขโมยพริกไป
นั่น ทวงคืนพริก
ไม่เรียกไม่เคลียร์แล้ว
ทวงคืนพริกให้พี่วอหน่อย
ไม่ไม่เล่นซีรีส์ด้วยแล้ว
<laughs> งอนเลยเหรอ แค่ขโมยพริกคืองอนเลยเหรอ
ไม่เล่นด้วยแล้ว หาคนใหม่เลย กระเทียมนะครับ แต่เราแต่เราไม่มีพริกไง
อ่ะ
เพราะหยิ่นมันเอาไป
เพราะอะไรนะ
หยิ่นมันเอาไป ผมจะไม่เล่นกับมันละ ถ้า จะดีมันมีมันต้องมีพริกก็ใส่กระเทียมไปพร้อมกับพริกเลยนะครับ มันไม่แน่เพราะว่ามันเอาพริกผมไปอ่ะ
พี่กิน อ้าวเหรอ
มันขโมยพริกผมมา คือเข้าใจไหมเหตุผลของการเอาพริกกลับบ้าน
อ่ะ
แทนที่จะเอาหมูที่เหลือกลับบ้านไป ไม่เอา เอาพริก ที่ผมต้องใช้ แต่หน้าตามันอาจจะไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่ามันไม่มีพริก พริกที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
อ่ะ
เราไม่มีโดนสกัดดาวรุ่ง
แต่ทำไมแต่ทำไม อ่ะ
คุณเข้าใจไหมหยิ่นอ่ะ
ยังไง
หมูก็เอาไปได้เอาอะไรไปได้ แต่พริกพริกเอาไปทำไม
แต่เอาอะไรไป
พริกเอาไปทำไม
พูดถึงเผ็ดเรื่องพริกมันต้องมา
น้องมาแล้ว ใครจะรับผิดชอบ เป็นยำที่เหลือจากมัน แล้วผมต้องเอาพริกอันเนี้ย คุณคิดดูมันแกล้งผมขนาด
สงสารมาก
ใส่แม่ง มันไม่เผ็ดครับ
อ่ะ
เพราะมันไม่มีพริกไง
อ่ะ
ได้ละ แต่ไม่เผ็ด ผมซื้อไก่
แต่อะไรหมด พริก
ครับ ไม่เล่นด้วยนะ
ไม่เล่นกับเหยื่อ
ถ้ามีพริกอะ ถ้ามีพริกอะ ผมบอก
perfect
ถ้ามันเผ็ดนะ
อ่ะ
ผมบอกเลยเป็นอันดับสองของกะเพราที่ผมชอบเลยมันไม่มีมันไม่มีพริก
เพราะ อ่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆ มันไม่มีพริก เอากลับไปทำไม อยากรู้ เอากลับไปทำไม เอาไปทำอะไรอะเอาไปทำอะไร พริกอะ ฮะ ไม่ทันแล้ว เอาเอาพริกมาก็ หยิ่นเอ้ย ไม่บอกกันเลย เซฟพริก หยิ่นร้องไห้แล้ว พริกพริกพริก แต่มันไม่มีพริกไง บ้าเลย
อ่ะ แก้ตัวกันหน่อย
กำลังจะเป็น กำลังจะเป็นคนร้ายในอีกไม่นานเนี่ย
ไม่ผมถามคุณ คุณเอาพริกผมไปทำไมอะ เมื่อวาน เมื่อวานบอกกันแล้วใช่ไหมว่า จะขอใช้ด้วยอยู่
เออ
แล้วเอากลับไปทำไม
มันรีบไงมันเก็บของไม่ได้ รีบไปหมด
แล้วคุณดูกะเพราผมมันไม่มีพริกเลย มันเป็นกะเพราเด็กอนุบาลน่ะ คุณเข้าใจไหม
มันเป็นเมนูที่ใครๆก็กินได้ไงมันควรจะดีใจหรือเปล่า
กินคลีน เพราะว่าช่วงนี้พี่หญิงกินคลีนมันก็เลยต้องกินคลีน
มาบอกแฟนๆนะครับหลายๆคนที่แบบคนกินเผ็ด
อ่ะ อ่ะพูดพูดพูดกับแฟนๆหน่อย
พี่วอเขา พี่วอเขาเลือก type อาหารที่ทำให้หลายๆคนสามารถเข้าถึงได้นะครับไก่เป็นเมนูที่ safe ที่สุด ดังนั้น มันก็จะผมก็เลยเคสที่ว่าคนจะกินเผ็ดไม่ได้เนี่ยก็เลยดักเคสตัดพริกออก
เออ
แต่คนเขาเป็นเป็นแบบเอ็นดูพี่จนรู้สึกแบบว่าเอาว่าต้องลองกินพริกแล้ว แล้วแบบเกิดอาการแพ้พริกแล้วเขาต้องเข้าโรงพยาบาลก็ลำบากปะ
เออ เป็นห่วงเขาเป็นห่วงพี่
ไม่ห่วงแฟนๆไม่เป็นห่วงพี่เลย
ใช่เขาเป็นห่วงเห็นปะแฟนๆแบบอยากให้ใส่เพจแต่แบบ ตัวน้องเขาเป็นห่วงพี่ไงประเด็น พี่ก็เลยหยดบีบๆรวมๆกันไป อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้ลองมาชิม ฝีมือพี่โอ เด็ดมาก
ไม่คุณน่ะ เอาพริกไปทำอะไร
แต่ผมเล่าให้ฟัง
จะกลับไปทำเอากลับไปทำอะไร
มันมีตำนานมันมีตำนานใช่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จริงเหรอ
อ่าเผ็ด อู้พริกโคตรเผ็ดเลย อ้า แต่เผ็ดจริงพริกอะไรวะเนี่ย อร่อยอ่ะ ผมเป็นคนที่รู้สึกว่า taste เผ็ดเนาะแต่พริกมันเผ็ดมากเลยนะ ใส่ไปนิดเดียวเองโคตรเผ็ดเลย แต่เผ็ดมากเลยอ่ะ เขาชื่อพริกขี้หนูสวน หรือว่าพริกชี้ฟ้าสวนหรือพริกอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อ เผ็ด
หยิ่นเอ้ย หยิ่นเอ้ย หยิ่นเอ้ย